สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันการทำสคริปต์ของพิธีกรในงานลอยกระทงค่ะ ถ้าเราได้แค่กำหนดการมา เช่นมีกำหนดการอยู่ ห้า ขั้นตอน พิธีกรแบบเราก็สามารถที่จะมาเขียนสคริปต์หรือทำสคริปต์บทพูดต่อเองได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นมีกำหนดการ ห้า ขั้นตอน ขั้นแรกพิธีกรกล่าวเปิดเวที สอง พิธีเปิด สาม ชมการแสดงศิลปะไทย สี่ การประกวดนางนพมาศ และ ห้า การลอยกระทงร่วมกันค่ะ จะเห็นว่าเรามีกำหนดการอยู่ ห้า ขั้นตอน พิธีกรสามารถที่จะนำ ห้า ขั้นตอนนี้เอามาขยายต่อไปได้เป็นบทพูดของพิธีกรค่ะ กำหนดการคืองานหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในงานนั้นๆค่ะ พิธีกรก็สามารถไล่เรียงกำหนดการ แล้วก็ทำเป็นบทพูดหรือสคริปต์ของเราได้ง่ายๆค่ะ ขั้นที่หนึ่ง เปิดเวทีพิธีกรกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งงานในคืนนี้จัดขึ้นเพื่อให้พวกเราได้มาร่วมกันขอพรพระแม่คงคา และสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเราค่ะ และดิฉันเภสัชกรหญิงศิรินาถศรีสัน รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดค่ำคืนนี้ค่ะ และต่อไปนะคะก็เป็นช่วงที่สอง คือช่วงพิธีเปิดค่ะ สำหรับช่วงพิธีเปิดเราก็อาจจะเป็นทางการนิดนึง ตัวอย่างเช่น ในลำดับต่อไปขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติกล่าวเปิดงานค่ะ เราก็ใช้คำพูดประมาณนี้ได้นะคะ เมื่อท่านประธานกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พิธีกรอย่าลืมขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดในค่ำคืนนี้ค่ะ ช่วงที่สาม ชมการแสดง ทุกท่านคะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ ขอเรียนเชิญรับชมค่ะ เมื่อจบการแสดงเราก็ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่เพิ่งจบลงไปด้วยค่ะ ช่วงที่สี่ การประกวดนางนพมาศ ทุกท่านคะ ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกวดนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อนำเข้าสู่ช่วงการประกวดนางนพมาศ พิธีกรก็ดำเนินรายการไปเรื่อยๆค่ะ จนสิ้นสุดการประกวดจนถึงมอบรางวัลจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเข้าสู่ช่วงที่ห้า คือช่วงของการลอยกระทงร่วมกัน ใช้คำพูดประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ทุกท่านคะ และอีกหนึ่งช่วงสำคัญ หรือเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ที่ทุกท่านรอคอย ก็คือการที่เราทุกคนได้มาลอยกระทงร่วมกัน ขอพรร่วมกันค่ะ และขอขมาพระแม่คงคาในค่ำคืนนี้ ขอเชิญทุกท่านลอยกระทงได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้ได้นะคะ ซึ่งสคริปต์ของพิธีกรเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ตายตัวมาก เราสามารถที่จะนำกำหนดการที่มีอยู่มาแตกเป็นสคริปต์ย่อยๆได้ค่ะ เพราะบางงานเนี่ยเขาให้แต่กำหนดการมา ผู้จัดให้แต่กำหนดการมา ไม่มีสคริปต์ให้พิธีกร พิธีกรก็สามารถที่จะนำมาขยายต่อไปได้เลยค่ะ และช่วงสุดท้ายคือช่วงปิดเวทีค่ะ พิธีกรอย่าลืมปิดเวทีด้วย ด้วยความสวยงามแล้วก็ความประทับใจ ทุกท่านคะ งานในค่ำคืนนี้ของเราได้ดำเนินงานมาจนถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วค่ะ งานในคืนนี้ก็มีความประทับใจหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางนพมาศ การชมการแสดง หรือการลอยกระทงร่วมกันนะคะ เพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้สืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของเรากันต่อไปค่ะ หากงานในค่ำคืนนี้มีสิ่งใดที่ผิดพลาด ดิฉันในนามของผู้จัดงานขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีค่ะ เป็นไงคะ จากลำดับกำหนดการเราสามารถนำมาเป็นสคริปต์พิธีกรได้เองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พิธีกรก็ต้องค่อยๆฝึกไปค่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ แต่ถ้าสำหรับพิธีกรที่เป็นมืออาชีพแล้ว เห็นแค่กำหนดการก็จะสามารถไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะต้องเอามาเขียนเป็นบทพูดก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีเวลา MC กุ๊กไก่ก็จะมาลงเทคนิคในการเขียนสคริปต์ให้กับทุกท่านค่ะ ใครที่ชอบการพูดและรักการเป็นพิธีกร สนใจติดตาม MC กุ๊กไก่ไว้ค่ะ จะไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย